สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้เนี่ยจะมาแนะนำวิธีเปิดไฟหน้าจอนะครับของ Spender 144HT เป็นตัวนี้นะครับ เครื่องทะเบียนนะครับ ตัวนี้รองรับ 136 ถึง 174 นะครับนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อันนี้ไฟมันดับอยู่นะครับเราจะเปิดไฟนะครับ ให้กดตรงนี้ครับ ปุ่มบนนี่ครับเนี่ยปุ่มนี้ นี่ครับ หรือปุ่มกลางระหว่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวกลางนะครับเนี่ยกดไปหนึ่งทีครับปุ๊บ เห็นไหมครับ ไฟมันก็จะติดเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับประมาณ 5 วิมันก็ดับนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่คือเวลาวิธีเปิดไฟแบบนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะให้สว่างตลอดนะครับ ให้สว่างตลอดให้กด F แล้วก็กดปุ่มเมื่อกี้เนี่ยครับเนี่ย ปุ่มนี้ครับ ปุ่มบนนี่ครับ กด F แล้วก็กดปุ่มบนครับปุ๊บนะครับปุ๊บ มันก็จะสว่างตลอดเลย มันไม่ปิดเลยนะครับ มันก็จะสว่างแบบนี้เลยนะครับ ถ้ามันเปิดสว่างแบบนี้ข้อเสียมันก็คือมันก็จะเปลืองแบตเตอรี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เป็นแบบนี้นะครับ ปิดก็ทำเหมือนเดิมครับทำซ้ำครับ กด F ปึ๊บ เห็นไหมครับเขาก็ปิดเรียบร้อยครับ แบบนี้เอง วิธี เปิดไฟหน้าจอนะครับ ตัวนี้มันยังปิดไม่ได้นะครับ ปิดหมดไม่ได้นะครับ ตัวนี้ได้แค่นี้นะครับ แค่ 5 วินะครับเนี่ย แบบนี้ครับนี่ครับ เสร็จแล้วมันก็5 วิเสร็จมันก็ดับเห็นไหมครับนะครับ วิธี เปิดไฟหน้าจอมันก็ไม่ยากนะครับลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดู รุ่นนี้เป็นเครื่องทะเบียนนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่องถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เล็กกระทัดรัดพอดีมือนะครับนี่ครับ เท่าบัตร ATM นะครับ เท่าบัตร ATM นี่ครับ ท่านใดที่ต้องการเล็กๆถูกต้องตามกฎหมายก็เลือกได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ